สวัสดีครับ สาม นาที BMAT ตอนที่ เจ็ด นะครับ วิชาเคมี ข้อนี้เขาถามว่าถ้าเรามีก๊าซฟลูออรีนนะครับอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีนะครับทำปฏิกิริยากับก๊าซคลอรีนเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วจะเกิดก๊าซรวมนะ final gaseous volume เนี่ยครับก๊าซรวมเนี่ยมีปริมาตรเป็นเท่าไหร่ คราวนี้เขาให้สมการมาเนาะนะครับฟลูออรีนสามตัวนะครับโมเลกุลสามโมเลกุลอ่านะครับฟลูออรีนสามโมเลกุลทำปฏิกิริยากับคลอรีนหนึ่งโมเลกุล จะได้นะครับคลอรีนไตรฟลูออไรด์เนี่ยนะครับสองโมเลกุล ถ้าเรานับดูนะครับหรือดุลสมการเคมีเนี่ยมันดุลมาให้แล้ว แล้วจำนวนตัวมันก็จะครบ นะครับคราวนี้วิธีการทำข้อนี้เนาะหลักการคือเราเทียบอัตราส่วนนะครับเราจะเห็นว่าเราต้องใช้ฟลูออรีนเนี่ยสามตัวก็คือสามส่วนนะครับต่อคลอรีนเนี่ยหนึ่งตัวหรือว่าหนึ่งส่วน นะครับแล้วเราจะได้นะครับ คลอรีนไตรฟลูออไรด์เนี่ยนะครับสองตัวหรือว่าสองส่วน เพราะฉะนั้นนะครับเราดูว่าฟลูออรีนมันใช้เยอะเห็นไหมต้องใช้หลายส่วนมากนะครับส่วนคลอรีนใช้นิดเดียว คราวนี้ถ้าเกิดเราลองทำนะถ้าเราใช้คลอรีนหมดเลยคือหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี นะครับเราต้องใช้ฟลูออรีนมากถึงสามเท่าก็คือสี่ร้อยห้าสิบซีซี ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะเรามีนะครับฟลูออรีนอยู่แค่หนึ่งร้อยห้าสิบมันไม่พอเพราะนั้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนี้นะครับมันไม่ใช่ แสดงว่าวิธีการก็คือเราใช้ฟลูออรีนเนี่ยหมดเลยเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี นะครับหรือหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนี่แหละนะแล้วเราก็จะใช้คลอรีนเป็นหนึ่งในสามของอันนั้นก็คือห้าสิบ นะครับแล้วก็จะเกิดก๊าซใช่ไหมจะเกิดก๊าซนะครับคลอรีนไตรฟลูออไรด์เนี่ยสองส่วนก็คือเกิดก๊าซเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยนะครับลูกบาศก์เซนติเมตรหรือว่าซีซีนั่นเอง เนาะนี่นะสามต่อหนึ่งต่อสองก็คือสามต่อหนึ่งต่อสอง นะครับคราวนี้โจทย์ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในภาชนะอันเนี้ยนะครับที่ทำปฏิกิริยากันแล้วเนี่ยมีก๊าซอยู่เท่าไหร่เราก็เริ่มจากอันนี้เลยนะตอนแรกนะมีอย่างละหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมสองอันนี้นะครับส่วนอันนี้ยังไม่มีนะตอนแรกตอนเริ่มมันยังไม่ทำปฏิกิริยา พอทำปฏิกิริยากันแล้วเนี่ยอันนี้ใช้ไปหมดเลยคือหนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับใช้เกลี้ยงเลยก็คือไม่เหลือเหลือศูนย์เลยนะครับส่วนคลอรีนเนี่ยนะใช้ไปแค่ห้าสิบเพราะฉะนั้นคลอรีนจะเหลือหนึ่งร้อย นี่เอาหนึ่งร้อยห้าสิบลบห้าสิบเหลือหนึ่งร้อย นะครับส่วนนะครับไอ้คอคลอรีนไตรฟลูออไรด์เนี่ยนะครับ use เนี่ยมันไม่ได้ใช้เนาะแต่แต่มันเกิดเนาะมันได้ขึ้นมามันไม่ได้ใช้นะแต่มันได้ขึ้นมาสองร้อย เห็นไหมนะครับเนี่ยมันไม่ได้ใช้เออได้ขึ้นมาหนึ่งร้อยโทษทีนะครับได้ขึ้นมาแค่หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นก๊าซสุดท้ายเนี่ยถามว่ารวมมีปริมาตรเท่าไหร่ก็นี่ไง ในภาชนะนี้นะอันนี้ไม่เหลือเลยอันนี้มีหนึ่งร้อยอันนี้มีหนึ่งร้อยนะเพราะฉะนั้นคำตอบเนาะก็ตอบว่านะครับ ก๊าซสุดท้ายแล้วจะมีสองร้อยนะครับลูกบาศก์เซนติเมตร นะนะครับพบกันคลิปหน้านะครับสามนาที BMAT นะครับขอบคุณครับ